ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนค่ะ เมฆและฝน ลมและพายุ การพยากรณ์อากาศ ความหนาแน่นและอุณหภูมิของอากาศ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก เกมสรุปเนื้อหา เมฆและฝน
เมฆและชนิดของเมฆ น้ำในบรรยากาศมีอยู่สามสถานะคือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส เมฆ คือละอองน้ำที่เกิดจากการกลั่นตัวของไอน้ำ น้ำที่เห็นได้ด้วยตา เล็ก ละเอียด และเบา เมฆเกิดจากไอน้ำในบรรยากาศระดับสูง ถ้ามีอุณหภูมิต่ำ จะเปลี่ยนสถานะเป็นละอองน้ำเล็กๆ และถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง
แบบทดสอบ
เรื่อง เมฆและฝน
คลิกตอบยังไม่ถูกค่ะ
เฉลย
ลมและพายุ
การเกิดลม ลมเกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศที่พัดจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง กระบวนการเกิดลม เนื่องจากสาเหตุต่างๆดังนี้ เมื่ออากาศในบริเวณใดมีอุณหภูมิสูงขึ้น ความกดอากาศจะต่ำลง เนื่องจากการขยายตัวของอากาศ ทำให้อากาศบริเวณใกล้เคียงซึ่งมีอุณหภูมิต่ำ และมีความกดอากาศสูงกว่าเข้ามาแทนที่
แบบทดสอบ
เรื่อง ลมและพายุ
คลิกตอบถูกต้องค่ะ
การพยากรณ์อากาศ
การพยากรณ์อากาศ การพยากรณ์อากาศ หมายถึง การคาดหมายสภาวะของลมฟ้าอากาศ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า การพยากรณ์อากาศแบ่งได้เป็นสามระยะดังนี้ หนึ่ง การพยากรณ์อากาศระยะสั้น เป็นการพยากรณ์อากาศในช่วงระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อุตุนิยมวิทยา เป็นวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งที่ศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศ บรรยากาศ ปรากฏการณ์
แบบทดสอบ
เรื่อง การพยากรณ์อากาศ
คลิกตอบยังไม่ถูกค่ะ
เฉลย ความหนาแน่นและอุณหภูมิของอากาศ
ความหนาแน่นของอากาศ อากาศเป็นสสาร จึงมีมวล มีปริมาตร ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ ความหนาแน่นของอากาศคือ อัตราส่วนระหว่างมวลกับปริมาตรของอากาศ ตัวอย่างการคำนวณ ห้องเรียนห้องหนึ่งกว้าง ห้า เมตร ห้องนอนมีมีความกว้าง สี่ เมตร อุณหภูมิของอากาศ อุณหภูมิคือ ค่าที่บอกถึงระดับความร้อนความเย็นของอากาศ อุณหภูมิของอากาศคือ การที่ความร้อนหรือความเย็นของอากาศ เกิดการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลา ในปีหนึ่งหนึ่ง อุณหภูมิของอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้เกิด
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาวิเคราะห์พบว่า ปัจจัยที่ทำให้อุณหภูมิของโลกมีการเปลี่ยนแปลง ได้แก่ หนึ่ง ตำแหน่งของภูมิประเทศบนพื้นผิวโลก บริเวณเส้นศูนย์สูตร จะได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์มากกว่าบริเวณอื่น สอง ลม ลมทำให้อุณหภูมิของอากาศเปลี่ยนแปลงไปตามชนิดของลมที่พัดผ่าน สาม กระแสน้ำในมหาสมุทร กระแสน้ำในมหาสมุทรทำให้อุณหภูมิของโลกเปลี่ยนแปลงได้ เช่นบริเวณที่มีกระแสน้ำอุ่นไหลผ่าน จะทำให้อุณหภูมิของอากาศในบริเวณนั้นสูงขึ้น แต่ถ้ามีกระแสน้ำเย็นไหลผ่าน ก็จะ
แบบทดสอบ
เรื่อง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลก
คลิกตอบถูกต้องค่ะ
เกมสรุปเนื้อหา
เกม ฝนเอยฝนตก เครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิของอากาศมีชื่อเรียกว่าอะไร ตอบผิดค่ะ ไม่ได้กางร่มนะคะ พายุหมุนเขตร้อนที่เกิดบริเวณสหรัฐอเมริกา มีชื่อว่าอะไร ตอบผิดค่ะ ไม่ได้กางร่มนะคะ
ออกจากบทเรียน